สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาหุงข้าวเหนียวกันค่ะ ข้าวเหนียวขาวธรรมดาก็หุงบ่อยแล้วเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ แช่น้ำเพื่อให้นิ่มสักประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็ในน้ำเนี่ยเราจะใส่น้ำหวานสีแดงลงไปด้วยนะคะ ของเรานี่จะใส่ไปประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะคะ เขาก็จะให้แค่สีแต่ว่าจะไม่มีความหวานนะคะ พอแช่ข้าวครบเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ นึ่งไฟแรงๆจนสุกเลยนะคะ ข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวใหม่จะใช้เวลาในการนึ่งต่างกันค่ะ แล้วก็เวลาในการแช่ข้าวก็ต่างกัน อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ เช็คดูข้าวก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมา เอ่อ เกลี่ยเกลี่ยข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเขาระอุทั่วถึงกันดีค่ะ ไข่เนี่ยถ้ายังไม่สุกดีนะคะ เราสามารถจะพรมน้ำเล็กน้อยแล้วก็นึ่งต่อไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถาดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆกันนะคะ ข้าวที่ได้ในวันนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของข้าว แล้วก็มีกลิ่นน้ำหวานปนด้วยเล็กน้อยนะคะ แต่จะไม่มี เอ่อ ความหวานแบบน้ำหวานทั่วไป จะให้แค่สีชมพูสวยๆแค่นี้เองนะคะ เกลี่ยๆสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กระติบเอาไว้ แบบนี้เลยค่ะ กับข้าวของเราในวันนี้ก็เป็นของเด็กๆเขานะคะ ก็จะมีไข่ต้ม แล้วก็มีแจ่วพริกป่นเท่านั้นเองค่ะ ส่วนของผู้ใหญ่เดี๋ยวว่าจะทำลาบนะคะ แล้วเดี๋ยวคอยดูกันค่ะ ว่าจะเป็นลาบอะไรแบบไหนยังไงนะคะ วิธีการหุงข้าวเหนียวไม่ยากค่ะ เราเองก็ไม่ใช่พื้นเพคนอีสานโดยแท้นะคะ ก็ มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ วันนี้ใช้ไข่เป็ดค่ะ ต้มออกมา สีสวยน่าทานมาก มื้อเย็นง่ายๆของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวสีชมพูกับไข่ต้มแล้วก็จิ้มแจ่วแค่นี้เองค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการรับชมและก็การติดตามขอบคุณมากๆค่ะ